นี่ไง
โอ้มาดูดิ พี่ฟังมาดูแล้ว
สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel วันนี้วันที่เท่าไหร่น้องเปิง สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดเมษายนครับใกล้สงกรานต์แล้วครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านเลยทีเดียวนะครับจากลุงเตี้ย Channel อ่าก็สงกรานต์พี่น้องชาวไทยทั้งทั่วประเทศ นะครับ อีกไม่กี่วันนี้ครับสงกรานต์จะลงแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน นะครับคลิปนี้นะครับคลิปเช้าเช้าวันที่สิบเอ็ด เรา จะมาทำห่อหมกปลาไหลใส่กะทิ
ครับผม
นะครับห่อหมกปลาไหลใส่กะทิครับสหายรัก นะฮะวันก่อนคลิปที่แล้วต้ม ขี้เพี้ยไปแล้ว
ครับผม
เมนูนี้มื้อนี้จะทำ เอ่อห่อหมกปลาไหลใส่กะทิ
ครับพี่
ห่อหมกใบยอนะครับใบยอยังไม่ได้ยังยังไม่ได้หั่น
<laughs>
อันนี้เครื่องเครื่องเทศเครื่องแกง เก้าอย่างนะครับรวมกันหลายอย่าง มีกระชายหัวหอมกระเทียมพริกไทยอ่าดีปีนะครับข่าตะไคร้
กำลังเตรียมครับผม
อันนี้อันนี้ปลาไหลแช่ตู้ไว้
ครับผม
นะครับกำลังเดี๋ยวจะหั่น แล้วก็ทำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะห่อห่อใส่กระทงกระทงใบยอ
ครับ
รองด้วยใบยอ แล้วก็ตามด้วยกะทิเขาเรียกว่า ห่อหมกกะทิปลาไหล
ครับผม
นะครับห่อหมกกะทิปลาไหลเดี๋ยวได้แซ่บสหายละครับได้แซ่บแน่นอนก็โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวตำน้ำพริกสักยกก่อนสหายเลย
ครับผม
ฟังเสียงตำน้ำพริกเลยนะ
อืม
ถ้าตำทีโอเคถ้าตำห่างไม่โอเค
ไม่โอเค
อ่า ตำเครื่องแกงอยู่ครับ ก็มีหลายตัวอยู่ครับสมุนไพร เนาะ มีใบมะกรูด ข่าตะไคร้ อ่ามีดีปีใส่ไปหน่อยนึง
ครับผม
นะครับ แล้วก็
เพิ่ม
ใช้กะทินะวันนี้ใช้กะทิกะทิกล่องเนาะ อ่าคั้นคั้นไม่ทันเนาะ
ครับ
อ่ามัวแต่ไปหารูปลาไหล <laughs> ลืมคั้นกะทิไว้เออไปซื้อมากล่องกันน้องเปิง แล้วก็แกมแจมไปด้วยหัวปลี อ่าหัวปลี กล้วยน้ำว้า
ครับผม
เนาะหัวปลีใส่ไปนิดนึง อ่าห่อห่อหมกกะทิปลาไหลนะครับสูตรลุงเตี้ยครับห่อหมกแบบบ้านๆเราเนาะอ่าทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอาหารบ้านๆของ
ครับผม
ของพี่น้องชาวสังขะ นะครับพี่น้องที่อยู่แดนไกลเนาะพวกเราอยู่ในป่าทำกันอย่างเงี้ย เนาะห่อเมนูนี้น่าจะแซ่บ อ่าอยากจะให้สหายรักมาชิมดู ห่อหมกปลาไหลใส่กะทิ ฝากถึงคอปลาไหลทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ <laughs> รับประกันได้ว่าห่อหมกปลาไหลเอาเส้นเมาออกแล้วครับ
ครับผม <laughs> เส้นหอกเหรอ
ไม่เมา
ฮะ ใบมะกรูดนะครับมะกรูดซอยครับผม
อุดซอย นี่ใบยอกำลังจะหั่น หั่นใบยอ กำลังหั่นหั่นปลาไหลเป็นแว่นครับสหาย ห่อหมกปลาไหลเนาะ เมื่อกี้ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วตอนนี้เหลือหั่นหั่นปลาไหล
ครับผม
หั่นปลาไหลเสร็จแล้วก็จะคน อ่าคนห่อหมกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กระทง เป็นอันว่านึ่ง สักยี่สิบนาทีก็สุกแล้วครับนี่กำลังหั่นเป็นแว่นแว่นอยู่
โอ้โหแซ่บเลย
อ่า ปลาไหลทำห่อหมก
โอ้หมกปลาไหล
หมกปลาไหลใส่กะทิครับ
อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมเคยกินนะครับ <laughs> หากินไม่ค่อยได้ครับ
เดี๋ยวนะอ่าใช่ หากินยากคนก็ไม่ค่อยทำด้วยไง
ครับใช่ใช่พี่
ไม่มีเราเลยเหรอบ้างครับ <laughs> ห่อหมกปลาไหลเลย แซ่บเด้อนัวเด้อพี่น้องเอ้ยห่อหมกไหลนี่
อืม
อืมนี่แหละครับห่อหมกเอียน
อืม ลุงเตี้ยเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยครับ
อืมเตรียมไว้หมด ใบยอน้ำพริก อ่าเครื่องแกง แล้วก็ใบมะกรูดหั่น ใบกับ ใบมะกรูดหั่นฝอย นะครับแล้วก็จะมีกะทิโรย ห่อหมกกะทิ ห่อหมกกะทิใบยอปลาไหลเลยครับสูตรพิเศษ แข็งอยู่เหมือนกันนะน้องเปิด ต้องสับ
ได้เลย ปานกลาง
เบ็ดแน่ๆเลยอันนี้ ครับ ตอนนี้เอาห่อหมกใส่กระทง นะครับหลังจากใส่กระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วลุงเต้จะไปนึ่งเนาะพอนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับสหายอีกสักครู่เดียว
ครับ อีกสักครู่เดียวอะ อืม ร้อนร้อนนะพี่
อืมร้อนอยู่ร้อนอยู่
เอาเด้อ
อยู่โน่นแหละ
อื้อฮือ สุดจะวังเลยครับเนี่ย
ระวังเลยครับ เชฟกระทะเหล็กเรียกพี่แหละ
<laughs>
ต้องทำได้อย่างนี้ผมก็เรียกป่าแล้ววะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวมาดูสูตรผมนะ สูตรนี้
หอมจริงพี่หอมครับนี่ยอกลิ่นยอมาแล้วครับตอนเนี้ย
ใช่สูตรนี้ สูตรนี้สูตรนี้แอบจำมา
ครับ
แอบจำสูตรยายมาที่มันจ้างจะตำแม่งห้าบาทอ่ะ
อืม
โคกหนึ่งห้าบาท
อ่าครับครับครับ
อ่าใช้แม่งเป็นสามสองสามปี
ก็คือ
แม่งรู้หมดเลย
ไข่ดีที่สุดในสังขบุรีแล้วพี่ครับผม
ค่ายดีที่สุดในสังขารเลยเอาอีทำร้อยร้อยห่อก็ไม่พอกัน
อือหือ
ทำไมบ้านเก่านะที่บ้านนี่
ครับครับ
ประมาณสี่สิบปีที่แล้ว
อ๋อโชคดีมาก ผมเนี่ยโชคดีมาก
โชคดีมากเลยได้เจอเมนูนี้
เดี๋ยวจะได้มาชิมสักหน่อยฮะ
เมนูนี้จดไว้ถ้าจำไม่ได้นะ
ครับ
มีลูกมีหลานให้เขาทำเถอะให้เขาทำขาย อย่างเดิมมากเนี่ยถ้าทำแบบนี้นะทำขายตลาดให้กระจุยพร้อมกับของมันเนี่ย
ครับเหน็บไปห่อ
เออเนี่ยไปวันละถาดพอยี่สิบสามสิบห่อ
ครับ ครับพี่
ไม่ต้องเยอะแต่ว่าแบบนี้เลยปักเลยนะอ่ะอันน่ะ
ครับผม อืม
มันไม่เหมือนกับไอ้ที่มันเอาขายถุงละยี่สิบสามสิบทำขายเนี่ย เราคิดว่านะเครื่องมันไม่น่าจะเหมือนเรา
ไม่อะพี่คนละแนว
คิดว่าคิดว่าประมาณนั้น
<coughs>
หรือเขาจะเจ๋งกว่าเราเราไม่รู้แหละ โรยกะทิก่อนนะครับ
อ
อ่าโรยกะทิก่อนนะ
ืม
เย็นเดี๋ยวนะกว่าจะได้กินนี่มันก็ยุ่งยากหน่อยสูตรลุงเตี้ยเนี่ย
โอเคครับครับครับก็ตั้งแต่เช้าครับ
อืมมันมัน ครับมันมากเรื่องหน่อยเนาะ
ไปมาไปมาไปมาครับก็โอ้โหครับ
เรื่อง เรื่องราวมันจะเยอะหน่อยเนี่ย <laughs> โอ้สี่ปีสามสี่สามสี่ปีอยู่กับ ให้อย่าตำน้ำพริก จบเลย เรียบร้อยแล้วคุณยายไม่ต้องบอกอะไรผมแล้ว <laughs> มันก็จะทำเองทุกวันนั่นแหละให้มันใช้ หยิบไอ้นู่นใส่อันนี้หยิบไอ้ นี่เราจะโรยจะใส่ทิ้งตอน
ครับผม
ตอน ตอนจะสุก
ครับพี่
ตอนจะเก็บ อ้าวอยู่นี่มีกาแฟเออจริงแล้วแรกครับ ครับลุงเตี้ย Channel เอ่อห่อหมกปลาไหลใส่กะทิเสร็จแล้วครับสหาย ดูนี่ครับ
โอ้โห
ลลล
ยังหอมอะพี่
อ่าเป็นไง อ่าผู้ชิมแซ่บบ่ลูก
ใช่ไหมครับ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บไม่ดีเหรอ
อ่า
ลองก่อนนะ
อือหือ
อืม
ร้อนร้อนอยู่
ร้อน
ผมไม่ร้อนเลย
<laughs> ผมไม่ร้อนเลย
อร่อยนะสหาย ใส่กะทิ ก็รสมีรสมัน นะครับใส่หยวกอ่าใส่หัวปีกล้วย อ่า
อร่อยกันใหญ่อะเด็กๆครับผม
เยี่ยม มันมีรสมัน
อันนี้เก็บไว้ที่ไหนอ่ะ
อันนี้เอาไว้ที่นี่ลูกใบยอกินได้หนูกินได้
อืม กินได้กินได้ครับเป็น
แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ต้องกิน
หนูไม่ชอบอะไร
ที่ชอบก็กินโอเค ครับผมสหายรักครับ สำหรับคลิปเอ่อ ห่อหมกปลาไหลใส่กะทิ ของลุงเตี้ยนะครับ เมนูนี้ฝากให้สหายรักคอปลาไหลทุกท่านเลยทีเดียว อร่อยมากครับผม
แซ่บมากครับ
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับสหายรักอยู่ทางบ้าน
ต้องมาเถอะ
สหายรักของลุงเตี้ยเด้อขอบคุณหลายๆเลยทีเดียว
เล่นนะ
ขอขอบคุณสหายรักทุกท่าน นะครับคุณผู้ชมที่รักที่อยู่ทางบ้าน
อันนี้น้ำเหลือแค่นี้
โอซูราไซจักคงชะตานะแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาให้หมดเลย
สวัสดีครับ
โอซูราไซครับสำบายดีสุภูสุคนพี่น้องมิงกลาบาคำยา แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บมาก หมดไปแล้วเว้ย
น่าจะหมดแล้วไม่เป็นไรกินลูก อืม แซ่บลุยเลย
อันตันที่สองให้หนูเพราะหนูชอบ
อืมข้าวก็เอาได้นะข้าวมีนะ อันนี้เครื่องใน อันนี้เครื่องไม่ใน
เครื่องในเครื่องในเครื่องใน
อืม
เข้าอีกเอาแป๊บนึงครับเออครับเลย
เอาลูก เอาหม้อไว้ตรงนี้ครับตามสบายเลยลุย ลุยเลย